โอเคมา มานะ ครับ ครับ ผมเกรงว่าคุณริจะไม่เข้าใจ คิดว่าผมวางมือ ทั้งที่ผมแค่จะกลับไปดูครอบครัว แล้วก็ขอสอนแทนครูที่ย้ายกลับภูมิลำเนาชั่วคราว ผมเลยคิดว่าไม่บอกเธอดีกว่าครับ
ผมให้กรมสาเทครับผมให้กรมวิสามัญทำคำสั่งย้ายคุณก็ได้ แต่อยากให้คุณน่ะคุยกับอาจารย์สิรีให้รู้เรื่องซะก่อน ผมคุ้นกับคุณหลวงศรีคุณพ่อของเธอ ทางโน้นน่ะชื่นชมแล้วก็มั่นใจในตัวคุณนะ แล้วอยู่ๆคุณเดินไปหน้าตาเฉยจะเป็นการทำร้ายจิตใจทุกคนเกินไป แล้วผมก็อยากให้คุณน่ะเข้าใจคุณธรรมของการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวด้วย มีอะไรก็ต้องซื่อตรงต่อกัน มันต้องบอกกันทุกเรื่อง คุณยังไม่เป็นครอบครัวกับอาจารย์สิรีก็จริง แต่ผมเชื่อว่าคุณกับเธอน่ะไม่หนีกันไปไหนหรอก
ผมแค่ไม่ชอบการอำลาเท่านั้นแหละครับท่าน เพราะยังไงผมต้องกลับมาหาคุณริ มาสานฝันของ